เคยไหม วันที่เราอกหัก ร้องไห้ คิดไม่ออกว่าจะไปพึ่งใคร แต่แล้วมันก็เดินมานั่งข้างๆเราเงียบๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีเงื่อนไข แค่อยู่ตรงนั้น นั่นแหละค่ะ คือแมว ทำไมแมวถึงรู้ว่าเรากำลังเศร้า ทั้งที่เรายังไม่พูดอะไรเลย ตอนที่ 1 วิทยาศาสตร์เบื้องหลังสัมผัสพิเศษของแมว แมวรับรู้กลิ่นฮอร์โมนจากอารมณ์มนุษย์ได้ เช่น ฮอร์โมนคอร์ติซอล ความเครียด น้ำตา มีสารเคมีเฉพาะ แมวมีประสาทรับกลิ่นมากกว่าเราหลายเท่า แมวใช้พลังงานความถี่จากการเคลื่อนไหวของร่างกาย เวลาเราอกหัก หัวใจเต้นช้า หายใจสั้น แมวจะเข้ามาอยู่ใกล้เพื่อให้เรากลับสู่จังหวะปกติ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกียวโต พบว่าแมวสามารถจดจำสีหน้า เสียง และพฤติกรรมเจ้าของได้ เมื่อมีความเปลี่ยนแปลง แมวจึงตอบสนองอย่างอ่อนโยน ตอนที่ 2 พฤติกรรมแมวตอนที่เรากำลังเศร้า แมวจะเดินเข้ามานอนชิด แม้ปกติไม่ชอบกอด บางตัวจะเงียบผิดปกติ ราวกับให้เราสงบใจ บางตัวเอาของเล่นมาวางให้ตรงหน้า แบบไม่เข้าใจแต่หวังให้เรายิ้ม แมวอาจเลียมือ เลียหน้า หรือจ้องตานิ่งๆ เป็นการสื่อสารความรักที่แมวใช้กับลูกแมวในธรรมชาติ บางตัวมองหน้าแล้วร้องเบาๆ เหมือนบอกว่าอย่าร้องไห้นะ บางตัวเฝ้าหน้าห้องน้ำ ประตู เตียง แบบไม่ยอมไปไหน พฤติกรรมนี้เหมือนกับเฝ้าแม่แมวตอนป่วยในฝูง ตอนที่ 3 ความรักที่แมวมอบให้แบบไม่มีเงื่อนไข แมวไม่ถาม ไม่ตัดสิน ไม่หายไปตอนเราพังที่สุด แมวรู้แค่ วันนี้เธอเศร้า ฉันจะอยู่ตรงนี้ บางคนเคยไม่อยากมีชีวิตต่อ แต่แมวช่วยดึงเขากลับมา เพราะแมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่มันคือผู้รักษาหัวใจในวันที่มนุษย์เจ็บ ความรักของแมวอาจไม่หวือหวา แต่มั่นคงและเข้าใจเสมอ แมวบางตัวจะห่างออกไปเล็กน้อย เพราะมันรู้ว่าเราต้องการพื้นที่ และเมื่อเราพร้อม มันจะกลับมานั่งข้างๆอีกครั้ง พฤติกรรมและเหตุผลลึกๆ ว่าทำไมแมวถึงรู้ว่าเราอกหักก่อนใคร แมวเปลี่ยนจุดนอนทันทีที่เรารู้สึกเศร้า จากนอนไกลๆ จะขยับมานอนใกล้ แม้ปกติจะไม่ชอบให้แตะตัว แมวเดินตามเราทุกก้าวในช่วงที่เราอารมณ์ไม่ดี เหมือนคอยเช็คว่ายังอยู่ดีไหม แมวนำตัวเองมาอยู่ในสายตาเราเสมอ เช่น กระโดดขึ้นโต๊ะ มองตา หรือนั่งขวางทางทีวี แมวร้องเสียงพิเศษเวลารู้ว่าเราร้องไห้ เป็นเสียงสั้นๆ เบาๆ ต่างจากเวลาเรียกอาหาร แมวบางตัวจะหยุดกินอาหารชั่วคราว ถ้าเจ้าของเศร้ามาก เพื่อ synchronize ความรู้สึกกับเจ้าของ แมวจะใช้การเลียเพื่อให้คุณรู้สึกเป็นที่รัก เพราะแม่แมวจะเลียลูกแมวเพื่อสร้างความผูกพัน แมวจะเดินผ่านแล้วสะกิดเบาๆ ด้วยหางหรือลำตัว คือการบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ แมวไม่ยอมให้คุณออกจากห้องเพียงลำพังในวันนั้น แม้ปกติจะไม่สนว่าเจ้าของอยู่ไหน แมวจะอยู่เงียบๆข้างคุณ ไม่ทำเสียง ไม่ซนเลย เพื่อไม่เบี่ยงเบนอารมณ์คุณ แต่ให้พื้นที่ปลอดภัย แมวมักนั่งจ้องหน้าแบบนิ่งนานกว่าปกติ สื่อสารด้วยสายตาเหมือนรับฟังอย่างเงียบๆ มุมจิตวิทยาบวกความลี้ลับเล็กๆ แมวสามารถจดจำกลิ่นน้ำตาได้ น้ำตาคนมีกรดพิเศษบางชนิดที่สัตว์เลี้ยงแยกแยะได้ แมวไวต่อเสียงร้องไห้ของเจ้าของแม้ไม่ดังมาก รับรู้ความแตกต่างของโทนเสียงได้ดีกว่าหูคน แมวเชื่อมโยงพลังงานอารมณ์กับจุดที่คุณนั่งบ่อยตอนเศร้า และจะเลือกมานั่งหรือคลอเคลียที่เดิม เพื่อดึงความรู้สึกคุณกลับมา แมวบางตัวจะนำของโปรด เช่นของเล่น มาวางบนตัก เป็นสัญชาตญาณการปลอบใจแบบลูกแมว แมวบางตัวจะร้องเบาๆที่หน้าประตูห้องน้ำ ถ้าคุณล็อกตัวเองอยู่ในนั้น เหมือนจะบอกว่าอยากปิดใจจากโลกภายนอกนะ แมวมองคุณจากไกลๆ แล้วค่อยๆเดินเข้ามา คล้ายเวลามันสังเกตลูกแมวที่ร้องหิว แมวจะหันหน้ามาอยู่ในทิศเดียวกับคุณเมื่อคุณนั่งนิ่ง การจับจังหวะเพื่อเชื่อมจิต คล้ายแมวในท่าฌาน แมวอาจยกขาหน้าหนึ่งข้างวางบนขาคุณเบาๆ เป็นสัญญาณของการให้กำลังใจตามพฤติกรรมฝูง แมวบางตัวใช้เสียงหายใจ เพอ เพื่อบำบัดใจเจ้าของ คลื่นเพอมีผลต่อหัวใจและสมองในทางบวก แมวไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แม้คนทั้งโลกจะไม่เข้าใจคุณ เพราะมันรักในความเงียบไม่ใช่แค่คำพูด สุดท้ายนี้ ถ้าคุณเคยอกหัก แล้วแมวเข้ามาอยู่ข้างๆ โดยไม่พูดอะไร คุณไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปว่ามันรู้หรือเปล่า เพราะความรักของแมวไม่ได้ต้องการคำอธิบาย มันแค่ต้องการอยู่ข้างคุณในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย